สวัสดีครับเช้าวันเสาร์นะครับผมวันที่19นะครับผมเดือนตุลาคมนะครับพ.ศ. 2567นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็เช้าๆก็พาเพื่อนๆนะครับผม FC นะครับทุกท่านเลยนะครับทั้ง FC นะก็ FC เก่าเนาะ นะครับพามารับชมวิวกันนะครับชมถนนโล่งๆนะครับ เส้นทางบางขบวนนะครับสายเดิมๆเนาะ มันเป็นถนนเดิมๆนะครับทุกท่านนะครับผมเนาะ สายเดิมๆนะครับผม บรรยากาศก็ นิด น้อยๆนะครับอาจจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งนะครับ วันนี้พารถนะครับผมเนาะนะครับไป วันนี้ไม่เห็น ลูกน้องมานะครับผมเนาะลูกน้องไปไหนไม่รู้นะครับ ไปแต่เมื่อวานนะครับมันไม่ติมาเลย ไม่รู้วันไหนจะมานะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับท้องฟ้าก็ ครึ้มๆนิดนึงนะครับเนาะ ไม่มีแดดนะครับนั่นฝนนะครับ แต่ตอนเช้าเมื่อเช้าก็ตกรินๆครับแป๊บหนึ่งหายไปเลยนะครับผมเนาะนะครับทุกท่าน ตกแป๊บเดียวนะครับผมเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าตกแป๊บเดียวนะครับ ตกไม่นานนะครับ ชมบรรยากาศสวยๆนะครับทุกท่าน ชมต้นยูคาไปก่อนนะครับทุกท่าน ต้นยูคาแต่ ต้นอะไรนะต้นผักขะนะครับผักขะนะครับ ที่เขาใส่แกงหน่อไม้นะครับ ผักขะนะครับแต่สีก็มีนะครับ วันนี้รถ เลาะนะครับเลาะถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปเล่นๆไปนะครับเนาะ ชมวิวสวยๆไปเนี่ย ถนนโล่งๆนะครับ ไม่มีรถวิ่งผ่านนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้า แจ่มใส นิดหน่อยนะครับแต่ยังไม่มีแดดนะ ยังไม่มีแดด ไม่รู้ว่าจะมีแดดหรือเปล่า เลาะชมถนนกันนะครับ ชมวิวชมบรรยากาศดีๆนะครับ วิวสวยๆนะครับ ถนนอาจจะมีต้นไม้นะครับผมแต่ต้นไม้นะเหมือนกัน ต้นไม้เยอะนะครับ ทั้งต้นไม้ ทั้งป่านะครับผม ไม่ใช่ป่าช้านะครับผม <laughs> ไม่ใช่ป่าช้านะ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับทุกท่านเลยนะครับ ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุก love like หัวใจ ทุกๆดวงเลยนะครับผมเนาะกำลังใจเป็น สิ่งที่สำคัญให้เราได้เดินสู้กันต่อไปนะครับ นะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลเราก็ต้องเดินสู้กันต่อไป เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับผม ลงเยอะนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับผม ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ผมนะครับผมเยอะมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ ไปหมดแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบาย